ถัดมานะครับหากเราจะใช้ตัว Google Form หรือ Google Spreadsheet นะครับในการทำข้อสอบออนไลน์ล่ะทำได้ไหมนะครับวิธีการก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับ อันนี้กลับไปที่ Google Drive ของเรานะครับจากนั้นนะครับเราลองทำการสร้าง Google Form ขึ้นมาใหม่นะครับวิธีการคือไปที่ปุ่มใหม่นะครับจากนั้นที่แถบล่างสุดนะครับแถบเพิ่มเติม เลือกที่ Google Form นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับทีนี้เราจะลองทำ แบบข้อสอบออนไลน์ดูนะครับสมมุติข้อสอบออนไลน์ตั้งชื่อหัวข้อสอบนะครับเป็น แบบทดสอบ ก่อนเรียนสมมติแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับหัวข้อคำถาม นะครับเราอาจจะตั้งเป็น ให้ผู้เรียนนะครับเข้ามาระบุชื่อนะครับแล้วก็นามสกุลก่อนนะครับหัวข้อคำถามคือชื่อนามสกุลนะครับ ประเภทคำถามตรงนี้นะครับก็เลือกเป็นข้อความนะครับเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับ คลิกเสร็จนะครับเสร็จแล้วนะครับข้อที่1ให้กรอกชื่อนามสกุลนะครับถัดมานะครับไม่ทำอะไรอีกนะครับถ้าเราต้องการจะทำแบบเดิมนะครับเราก็ทำสำเนาก็ได้นะครับหรือเพิ่มรายการใหม่ก็ได้นะครับทีนี้ถ้าจะให้รวดเร็วนะครับเราก็คลิกที่ทำสำเนานะครับแล้วก็เปลี่ยนข้อคำถามว่าคำถามถัดไปนะครับก็ถามรหัสนักศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วนักศึกษาก็ต้องเข้ามานะครับพิมพ์รหัสนักศึกษาในช่องนี้นะครับ ถัดมาถามอะไรอีกนะครับถามแค่นี้เนาะถามชื่อถามรหัสนักศึกษา ต่อมานะครับเราอาจจะสร้างเป็นข้อคำถามได้เลยนะครับเป็นคำถามที่1นะครับวิธีการนะครับคลิกที่เพิ่มรายการก็ได้นะครับหรือว่าคลิกที่ลูกศรชี้ลงนะครับ drop down ทางด้านหลัง1ครั้งนะครับแล้วเราก็เลือก ข้อคำถามว่าเราจะให้เป็นข้อคำถามแบบไหนนะครับเช่นกรณีที่เป็นข้อสอบแบบปรนัยหรือเป็นแบบเลือกตอบนะครับแล้วก็อาจจะเลือกเป็นหลายตัวเลือกนะครับคลิก1ครั้งนะครับแล้วก็ระบุหัวข้อคำถามนะครับเช่นข้อ1ถามว่าข้อใดนะครับข้อใดต่างจากพวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวเลือกที่1นะครับข้อกอไก่นะครับใส่ตัวเลือกเข้าไปเช่น ช้างนะครับ ข้อที่2นะครับม้านะครับ ถัดมานะครับวัวนะครับ ถัดมานะครับควายช้างม้าวัวควายนะครับข้อใดต่างจากพวกเป็นคำถามที่ต้องตอบไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นคำถามที่ต้องตอบนะครับถ้านักศึกษาเว้นว่างข้อนี้ไว้นะครับก็ยังสามารถส่งฟอร์มได้เช่นเดียวกัน แต่ว่า ช่องที่เป็นชื่อและรหัสนะครับมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ดอกจันสีแดงนะครับคือถ้าไม่กรอกช่องนี้นะครับก็จะไม่ให้ส่งตัว แบบสอบถามแบบฟอร์มนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับคลิกเสร็จสิ้นนะครับคลิกที่เสร็จนะครับ ถัดมานะครับเราก็สามารถเพิ่มข้อคำถามไปได้เรื่อยๆนะครับโดยการ คลิกที่ เพิ่มรายการตรงนี้นะครับหรือว่าเราจะทำสำเนาของตัวข้อที่ 1 แล้วเราก็มาแก้โจทย์แก้ช้อยตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแต่ละข้อแต่ละข้อก็คลิกที่ปุ่มเสร็จนะครับ นอกจากจะเป็นคำถามแบบเลือกตอบแล้วนะครับเรายังสามารถทำเป็นข้อคำถามแบบเติมคำในช่องว่างด้วยก็ได้นะครับเช่น นอกจากจะทำเป็น ข้อสอบแบบปรนัยหรือแบบเลือกตอบแบบช้อยแล้วนะครับเรายังสามารถทำเป็นแบบอื่นได้ด้วยนะครับเช่นแบบเติมคำในช่องว่างนะครับคลิกที่ปุ่มลูกศรชี้ลงนะครับ1ครั้งแล้วก็เลือกเป็นแบบข้อความนะครับ คลิก1ครั้งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้อคำถามแบบที่ให้เติมคำลงไปละเราจะถามว่าเช่นสมมุติข้อ3ถามว่า cat นะครับแปลว่าอะไร นะครับ ประเภทคำตอบเป็นข้อความนะครับคลิกเสร็จสิ้น สมมติว่าเรามีข้อคำถามอย่างนี้เนาะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับแบบนี้ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะดูฟอร์มออนไลน์ก่อนของเราก็ได้หรือจะส่งฟอร์มเลยก็ได้นะครับสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับคลิกที่ส่งฟอร์มทางด้านบนก็ได้นะครับหรือทางด้านล่างนะครับก็มีปุ่มส่งฟอร์มอยู่เช่นเดียวกันนะครับคลิก1ครั้งนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างให้ส่งฟอร์มนะครับเราอยากจะให้เป็นฟอร์ม แบบสั้นไหมนะครับคลิกที่ URL แบบสั้นนะครับตัว Google ก็จะทำการย่อลิงก์นะครับให้สั้นลงนะครับ Ctrl C นะครับเพื่อคัดลอกนะครับหรือคลิกขวาแล้วก็ Copy นะครับหรือคัดลอกก็ได้นะครับจากนั้นนะครับคลิกที่ปุ่มเสร็จนะครับ แล้วเมื่อเราส่งลิงก์นี้ไปให้นักศึกษานะครับทำนะครับนักศึกษาก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าที่ลิงก์นี้นะครับ ก็จะมาเข้าที่หน้าข้อสอบของเรานะครับนักศึกษาก็จะต้องทำการกรอกชื่อนะครับนามสกุล นะครับแล้วก็รหัสนักศึกษานะครับแล้วก็เริ่มทำข้อคำถามของเรานะครับข้อ1ตอบอะไรนะครับข้อ2ตอบอะไร ข้อ3นะครับตอบอะไรก็พิมพ์คำตอบตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มส่งนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเราลองกลับมาที่ Google Drive ของเราก่อนนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้มาแล้วนะครับ Google Spreadsheet ขึ้นมานะครับเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เป็น Spreadsheet อันนี้เป็น Google Form นะครับ ตัวนี้เป็น Spreadsheet เข้ามาลองดับเบิลคลิกเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใคร ส่งเข้ามาเนาะยังไม่มีใครทำแบบทดสอบก่อนเรียนเข้ามานะครับ ลองดูนะครับ พอเราคลิกส่งนะครับ คลิกส่งคำตอบไปแล้วนะครับ ตรงที่เป็น Google Spreadsheet ที่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก็จะมีคำตอบขึ้นมานะครับว่าทำเมื่อไหร่นะครับ ชื่ออะไรนะชื่อนามสกุลนะครับ รหัสนักศึกษา ข้อ1นะครับตอบว่าอะไรนะครับ ข้อ 2 ตอบว่าอะไรนะครับ ข้อ 3 ตอบว่าอะไรนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อทำไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่ามีผู้เรียนมาตอบหลายๆคนนะครับ สมมุติ เมื่อกี้เป็นผู้เรียนคนที่1นะครับ ถัดมาเป็นผู้เรียนคนที่2นะครับ test 2นะครับ รหัสนักศึกษา2นะครับ ข้อใดต่างจากพวกนะครับ ข้อ2บวก2เท่ากับเท่าไหร่ cat แปลว่าอะไรนะครับ อย่างนี้เป็นต้น คลิกปุ่มส่งแล้วนะครับ ก็จะมีนักศึกษานะครับ เป็นคนที่2เข้ามานะครับ ลองทำอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ สมมุติว่ามีตัวอย่างมา 3 อันแล้วนะครับ มีตัวอย่างมา 3 อัน ทีนี้ตรงที่เป็น Google Spreadsheet เนี่ยนะครับ เราก็จะได้คำตอบเฉยๆว่าผู้ที่ทำแบบทดสอบตอบกลับเรามาเนี่ยครับ เขาตอบอะไรไปบ้างนะครับ ยังไม่สามารถตรวจให้คะแนนอะไรตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อคำถามมีไม่เยอะเนาะ เราก็สามารถมาเช็คคะแนนตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า ข้อสอบของเรานะครับมีหลายข้อเนาะ เราจะมาไล่เช็คทีละข้อเนี้ยมันก็จะลำบากใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ Add-on นะครับเป็นโปรแกรมเสริมนะครับ เพื่อช่วยในการตรวจข้อสอบหรือตรวจให้คะแนนนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ มาที่ส่วนเสริมนะครับ มาที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดส่วนเสริม นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเป็นแอปพลิเคชัน Add-on ขึ้นมานะครับ ชื่อแอปพลิเคชันว่า Flubaroo นะครับ ตรงที่ค้นหาส่วนเสริมนะครับ พิมพ์ว่า Flubaroo นะครับ F L U B A R O O นะครับ Flubaroo ค้นหา อันนี้นะครับ Flubaroo มาแล้วนะครับ ตรงนี้ Flubaroo จะช่วยในการตรวจให้คะแนนนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ Flubaroo นะครับ F L U B A R O O นะครับ คลิกที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ บวกฟรีนะครับ คลิก 1 ครั้ง รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Google ก็จะปรากฏหน้าต่างอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะขออนุญาตตัว Flubaroo ให้เข้ามาจัดการเกี่ยวกับ อีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการ ตรวจให้คะแนนเพื่อที่จะเข้ามาใน Google Drive ของเรานะครับ คลิกที่อนุญาตนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงส่วนเสริมนี้ นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อเราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็จะมี Flubaroo มาแล้วนะครับ เราสามารถตรวจให้คะแนนได้นะครับ โดยการ เราเข้าไปที่แบบทดสอบของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว ตอนที่เราทำ ตรงที่เป็นฟอร์มเนาะ เดี๋ยวเปิดฟอร์มมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟอร์มที่ เราจะต้อง ฟอร์มที่เราจะส่งให้นักศึกษาทำข้อสอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อนามสกุลนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า key นะครับ หรือเฉลยหรือ key นะครับ จากนั้นนะครับ แต่ละข้อนะครับ ให้เราเลือกข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกไว้นะครับ เช่น ข้อใดต่างจากพวกนะครับ ช้างม้าวัวควาย สมมุติคำตอบที่ถูกคือวัวใช่ไหมครับ ก็ติ๊ก เลือกวัวนะครับ ข้อ2นะครับ2บวก2เท่ากับเท่าไรนะครับ เท่ากับ4นะครับ แมวไม่ใช่แมว cat แปลว่าอะไรนะครับ cat แปลว่าแมวนะครับ เราให้เราใส่ ติ๊กเลือกคำตอบที่ถูกทั้งหมดนะครับ ทุกข้อ แล้วก็ตรงชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสนักศึกษาอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์ว่า key นะครับ หรือเฉลยนะครับ หรือคำอื่นที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่มส่ง 1 ครั้งนะครับ กลับมาดูที่ Google Spreadsheet ของเรานะครับ จะมีอันที่เราทำคือที่เป็น key ที่เป็นตัวเฉลยเนาะอันนี้นะครับ อันนี้แถวนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกทั้งหมดนะครับ ถัดมาเราจะทำการตรวจ ให้คะแนนของแต่ละข้อนะครับของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนนี้ทำถูก ข้อไหนบ้างนะครับทำได้กี่คะแนนบ้างนะครับ วิธีการนะครับไปที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็ Flubaroo นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ Flubaroo เมื่อกี้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ Flubaroo นะครับคำสั่งแรกนะครับ Grade Assignment นะครับ คลิกไป 1 ครั้งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรม Flubaroo ก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราจะต้องทำการกำหนดค่าต่างๆ ว่าข้อคำถามแต่ละข้อเนี้ยเราจะให้กี่คะแนนนะครับ มันคือข้อคำถามอะไรบ้าง เช่น ชื่อนามสกุลอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่คำถามที่ตอบถูกหรือตอบผิดจะได้กี่คะแนนใช่ไหมครับ มันเป็นคำถามที่เอาไว้ระบุนักศึกษานะครับ ระบุนักเรียนว่าเป็นคนไหนนะครับ ชื่อนามสกุลตัวนี้ก็จะไม่ให้คะแนนใช่ไหมครับ รหัสนักศึกษานะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เลือกเป็น identify student นะครับ ถัดมานะครับ ข้อ1นะครับ ข้อใดต่างจากพวกนะครับ อันนี้คือเป็น normal grading นะครับ ก็คือให้คะแนน ถ้าตอบถูกนะครับ ก็ให้ 1 คะแนนใช่ไหมครับ หรือจะให้กี่คะแนนเราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับ ในที่นี้เลือกเป็นให้ข้อละ 1 คะแนนก่อนเนาะ ถัดมานะครับ ข้อ 2 เช่นเดียวกันนะครับ normal grading นะครับ เลือกให้ 1 คะแนนนะครับ ข้อ 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ normal grading นะครับ อันนี้เป็นแบบเติมคำเนาะอาจจะให้เยอะหน่อยสมมุติให้ 2 คะแนนอย่างนี้นะครับ สมมุติเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งค่าคำถามแต่ละข้อแล้วนะครับ step ที่ 1 ว่าคำถามแต่ละข้อเป็นคำถามที่ระบุนักเรียน หรือว่าเป็นคำถามที่ให้คะแนนนะครับ แล้วก็ให้กี่คะแนนนะครับ ตั้งไว้เรียบร้อย แล้วก็คลิกที่ปุ่ม continue นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมาที่ step ที่ 2 นะครับ step ที่ 2 ตัวนี้นะครับคือเป็นการเลือกว่าเป็นการเลือกคำตอบที่ถูกทั้งหมดนะครับ อันนี้ให้เราเลือกตัวที่เราทำไว้นะครับ ที่เรียกว่า key นะครับ หรือเฉลยหรือที่เราตั้งไว้เป็นอย่างอื่นเนาะ จากนั้นนะครับเลือกเสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม continue รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Flubaroo ก็จะทำการตรวจให้คะแนนนะครับ เสร็จแล้วกดปิดออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกจะมีแท็บเดียวเนาะที่เป็น student submission ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับจะมีอีกชีตหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นมา คือเป็นชีตเกรดนะครับ จะระบุว่านักเรียนแต่ละคนนะครับได้กี่คะแนนนะครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่คะแนนทำตอบถูกกี่ข้อตอบผิดกี่ข้อนะครับ เช่นนี้เป็นต้น อย่างนี้นะครับ นักเรียนที่ชื่อ test 1นะครับ รหัสนักศึกษานี้นะครับ ได้คะแนนนะครับ 4 คะแนนคิดเป็น 100% นะครับ ข้อคนที่2นะครับ ได้ 0 คะแนนนะครับ คนที่2นะครับได้ 0 คะแนนนะครับ ตอบไม่ถูกเลยนะครับ คนที่ 3 ก็ได้ 0 คะแนนนะครับ ตอบไม่ถูกเลย แล้วก็จะมีค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ คะแนนเต็มนะครับ คะแนนเต็ม 4 ค่าเฉลี่ยได้เท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคิดรายข้อด้วยว่าแต่ละข้อนี้ตอบถูกข้อไหนบ้างนะครับ ข้อ 1 อะไรนะครับ ข้อ 2 ข้อ 1 ได้กี่คะแนนนะครับ ข้อ 2 ได้กี่คะแนนนะครับ ข้อ 3 ได้กี่คะแนน แล้วก็คิดแต่ละข้อว่ามีค่าความยากง่ายนะครับ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นักเรียนตอบถูกมากถูกน้อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ Google Form นะครับ ร่วมกับแอปพลิเคชัน Flubaroo นะครับ ในการทำแบบทดสอบหรือแบบข้อสอบออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ